ท่านเป็นผู้ศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งหลายสิ่งหนึ่งที่เป็นคำกล่าวของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเมื่อท่านนบีเห็นในสิ่งที่ไม่ชอบหรือสิ่งที่ไม่ดีเกิดขึ้นกับตัวของท่านนบีนะครับท่านนบีก็จะกล่าวว่าอัลฮัมดุลิลละห์อะลากุลลิฮานอัลฮัมดุลิลละห์อะลากุลลิฮานอัลฮัมดุลิลละห์อะลากุลลิฮานในความหมายของคำกล่าวของท่านนบีเมื่อเห็นในสิ่งที่ไม่ชอบเนี่ยนะครับนั่นหมายถึงว่าเป็นการ สรรเสริญมวลการสรรเสริญทั้งหลายนั้นเป็นสิทธิ์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในทุกสภาพการนะครับดุอาบทนี้เนี่ยเป็นดุอาที่รายงานจากท่านหญิงไอชะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮานะครับ ได้เล่าว่าเมื่อท่านนบีเห็นสิ่งใดก็ตามที่เกิดขึ้นเนี่ยท่านนบีก็จะกล่าวในลักษณะเหล่านี้เพื่อเป็นการบ่งชี้ถึงการน้อมรับและการยอมรับว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะครับที่เกิดขึ้นนั้น ล้วนแล้วแต่เป็นลิขิตของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งสิ้นฉะนั้นท่านพี่น้องผู้ศรัทธาที่อีหม่านต่ออัลลอฮฺครับ เมื่อเราเห็นสิ่งใดก็ตามที่เกิดขึ้นกับตัวของเราหรือครอบครัวของเราหรือคนใกล้ชิดคนรักของเรานะครับ เมื่อสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่เราไม่พึงปรารถนาและไม่ชอบนะครับขอให้เรากล่าวว่าอัลฮัมดุลิลละห์อะลากุลฮานนะครับเป็นการน้อมรับเป็นการยอมรับกับสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับแล้วก็ให้มีความอดทนต่อสิ่งนั้นและนี่คือหนึ่งในหนทางที่จะทำให้เราเหล่านั้นมีความสุขกับสิ่งที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้กำหนดให้เกิดขึ้นกับชีวิตของเราด้วย